สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอ คูโบต้าเก้านอกครับผม เป็น GL 32ขนาด 32 แรงม้าครับผม ระบบ 4 wheel ครับเคลื่อน4ล้อ เป็นเครื่อง 3 สูบครับผม สภาพพร้อมใช้ รถ มีเฉพาะอุปกรณ์หลังมานะครับ เป็นผานหา CMT ยางหน้าหลังใส่กันดนๆครับผม ยางหน้าประมาณ 60% ยางหลังประมาณ 90%ครับ คันนี้ของเหลวเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเด้อครับผม GL 32กับระบบเดินหน้า 16 เกียร์ ถอยหลัง 16 เกียร์ครับผม เกียร์เป็นเกียร์ shuttle เกียร์ใต้พวงมาลัยครับผม เกียร์หลักมี 4 เกียร์ทดมี 4 ครับผม 4 4 เป็น 16 PTO ใช้งานปกติครับผม ผานหลัง CMT ครับ เป็นผานหา ใบงามสู้ใบครับผม โค้งงามครับ ช่วงล่างก็แห้งครับผม รถสตาร์ทง่ายครับผม ไฮดรอลิกหลังยกปกติครับผม บ่กระตุกครับ พร้อมใช้ครับผม ราคาเบาๆ 115,000 บาทครับผม 115,000 บาท อุปกรณ์พันหลังอย่างเดียวครับผม เป็นเก่าญี่ปุ่นบ่มีเล่มเด้อครับผม ออกเป็นใบซื้อขายให้ครับผม ราคาเบาๆ อะไรGL 32นี่ส่วนใหญ่ก็สิเทียบใส่34 28แรง36แรงครับผม อะไรใส่นำกันครับผม ตัวเทียบหลายตัวก็เป็นตัวเดียวกันครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าอะไรหาง่ายอยู่ครับผม บางคนก็ยังเป็นตัวเดียวกับ34 28เลยครับ รหัสเสื้อสูบตัวเดียวกับ28แรงครับผม D15คือกัน ไฟหน้านี่ก็เปลี่ยนใส่ของ 34 28 ครับผมตัวเดียวกันหลายหลายโตครับผมหลายชิ้นก็เทียบเอากับของ 28 แรง34แรง36แรงครับผมประมาณนี้ครับผมอะไรหาง่ายอยู่ดอกครับ ราคากับบ่แรงครับผมราคากับเบาๆ115,000 บาทพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ราคาเบาๆไว้ใส่งานไว้ใส่ไว้ซอยนี่หัวในสวนเจ้าของกับแวะมาเบิ่งมาชมครับผมร้านอยู่บ้านเสียวตำบลเสียวอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผมเบอร์โทร 0816004753 0816004753 ครับผมอยู่ร้านก็ยังมีหลายรุ่นหลายรายการครับผมบ่ว่าจะเป็นรถไถอุปกรณ์ต่อพ่วง ของใหม่ของมือสอง รถ สภาพสวยๆก็มีอยู่หลายคันครับผม32 36 40 47 สนใจสินใดราคาใดก็ลองโทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จน จากใจ พีซีแทรกเตอร์ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ